ไป
ไปไหมไปไหน
ไปแล้วครับผม
ไปครับ
FANSIGN in Shanghai
อย่า
ใช่ครับนี่ครับจะบอกเป็น exclusive ของพวกเรานะ
ใช่ครับผม
จริงๆห้ามรู้นะว่าพวกเราทำอะไรเพราะนี่จะบอกว่าเป็น
ก็เอาง่ายๆก็คือ
เอาง่ายคือ
เป็น
เป็น
เป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เออใช่เป็นเซอร์ไพรส์
แล้วตอนแรกแบบในเจม request ว่าอยากจะมีโพลารอยด์ให้เป็นของขวัญให้แฟนคลับใช่ไหม
ใช่แจกจริงๆมี500คนก็กะจะแบบ500เลยปะ
อ่าใช่ครับ ไหวเหรอโอ้ย
6คนแล้วก็จะได้ดูเป็น exclusive ไง
เอ้ยจริงๆเราก็ทำได้
เริ่มเลยไหม
เขาเรียก lucky fan เลยนะถ้างั้น
ใช่
ก็เลย
ใช่ไหม
ก็แบบว่า
lucky fan เนาะ
ใช่ครับผมก็
ดูซิ
ใครที่ได้ไปก็อย่าลืมแท็กมาหาพวกเราด้วยนะครับผม
ไหนขอดูใกล้ๆได้ไหมคะ
อืม
ขอดูรูปขอดูรูปอุ๊ย
โอ้รูปเหรอโอเค sorry
นี่
น่ารักมาก
โอเค
ไม่เป็นไรเราอวดได้เพราะเดี๋ยวเราจะลงหลังจากที่เราได้รับ lucky fan เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ใช่แล้วครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
เออ
ยาก
โชคดีมี
ขอให้รวยไม่ใช่ขอให้รวย
<laughs> ไปดีกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
See you.
One, two, three.